Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดเช่ารถโทรเลยนะหนึ่งหกสี่เจ็ด ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับคุณผู้ฟังครับถ้าฟังคำถามร่วมกิจกรรมลุ้นแปดรางวัลในช่วงแรกไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเข้าไปที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับคลิกเข้าไปจะมีคำถามให้อ่านอีกครั้งหนึ่งพร้อม Choice ให้เลือกก็สามารถที่จะส่งคำตอบเข้ามาได้เลยนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวตอบข้อหนึ่งหรือข้อสองตามด้วยชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ของท่านลุ้นแปดรางวัลประจำวันนี้รางวัลดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ในช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกลขอบคุณบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนขอบคุณปตท.สผ.บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับโดยบางจากร่วมยกระดับคุณภาพชีวิตผู้พิการและผู้สูงวัยโดยคุณสมชัยเตชะวณิชประธานเจ้าหน้าที่การตลาดและรองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มธุรกิจการตลาดบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนเป็นตัวแทนบางจากร่วมเป็นภาคีสนับสนุนโครงการรถบริการสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุที่ใช้รถเข็นร่วมกับกรุงเทพมหานครบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยและบริษัทสยามมิชลินจำกัดเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตช่วยอำนวยความสะดวกและส่งเสริมการเดินทางของผู้พิการและผู้สูงอายุในพิธีมอบการสนับสนุนโครงการโดยมีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานนะครับก็ขอแสดงความชื่นชมบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับส่วนปตท.สผ.ครับบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนร่วมกับกองทัพเรือภาครัฐและเอกชนจังหวัดชุมพรเทศบาลตำบลเกาะเต่าชมรมรักเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีและคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางทะเลของไทยโดยจัดการประกวดถ่ายภาพใต้น้ำเรือหลวงปราบและเรือหลวงสัตกูดนะครับโดยขอเชิญชวนนักดำน้ำชาวไทยและต่างชาติร่วมส่งภาพถ่ายบริเวณจุดดำน้ำเรือหลวงปราบณเกาะง่ามน้อยจังหวัดชุมพรและเรือหลวงสัตกูดณเกาะเต่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สามแสน บาทนะครับ โดยภาพถ่ายที่จะส่งเข้าร่วมประกวดนั้น จะต้องเป็นภาพถ่ายใต้น้ำที่สื่อความหมายตามแนวคิดแหล่งเรียนรู้เรือหลวงไทยใต้ทะเล เรือหลวงปราบและเรือหลวงสัตกูด ซึ่งถ่ายทอดให้เห็นถึงความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล บริเวณเรือหลวงปราบ หรือเรือหลวงสัตกูดโดยต้องเป็นภาพที่ถ่ายไว้ระหว่าง หนึ่ง พฤศจิกายน ปี ห้าสี่ ถึง สิบห้า ตุลาคม หกสิบ นะครับ ผู้ที่สนใจสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนจนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ สามารถดูรายละเอียดกติกาและดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ Facebook พี ที ที อี พี Photo Contest นะครับ เชิญได้เลย คุณผู้ฟังครับ สำหรับงานมอเตอร์โชว์ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบมีไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายนนี้ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับ สำหรับท่านที่สนใจรถยนต์ Mercedes-Benz จะได้พบกับข้อเสนอสุดพิเศษจากทีมงานขายของ Benz Starfact นะครับ สังเกตได้ง่ายๆครับ จาก iPad ที่ถืออยู่จะมีโลโก้นะครับ วงกลมเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า เอส เอฟ หรือ Starfact ถ้าท่านใดยังไม่มีบัตรเข้างาน ทางทีมงานก็ยินดีจะออกมารับท่าน ที่หน้าประตูทางเข้า Challenger Hall เพื่อนำไปที่บูธของ Mercedes-Benz เพียงโทรเข้ามาที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า นะครับ แต่ถ้าท่านไหนครับสนใจรถยนต์ Mercedes-Benz มือสอง ขอเชิญเข้าเยี่ยมชม รถยนต์ Mercedes-Benz ใหม่น้อยสภาพด่างรถใหม่ ที่บูธ ซี สอง ในงานมหกรรมรถยนต์มือสอง ณ ศูนย์แสดงสินค้าคอ สองถึงสี่ Impact เมืองทองธานีเช่นกันนะครับ เบนซ์มือสองก็มี ไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายน ถ้าเป็นเบนซ์มือสองสนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หก หก เก้า เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หก หก เก้า เก้า นะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ เดี๋ยวไปติดตามดูนะครับ การเปิดตัวของหยวนต้าประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะผู้บริหารท่านใหม่ เราจะคุยกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทหยวนต้าประเทศไทย มาดูถึงเป้าทางธุรกิจ การขยายฐานลูกค้า และสิ่งที่คิดว่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับบรรดาผู้ลงทุนที่ชื่นชอบการลงทุนในหุ้นนะครับ ผมเชิญประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหยวนต้าประเทศไทย คุณบุญพร บริบูรณ์ส่งศิลป์ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณบุญพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยุทธนา
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้บ้านใหม่เรียบร้อยไหมจัดบ้านไปถึงไหนแล้วครับ
อ๋อใกล้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็ขาดอีกแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทุกอย่างก็น่าจะ perfect ค่ะ
นะก็ถือว่าใช้เวลาสั้นๆแต่ว่าจัดบ้านได้เร็วมากเสร็จไปแล้ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
ครับผม
ทีนี้ในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยตั้งเป้าในการทำงานระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเอาไว้ยังไงบ้างครับคุณบุญพรครับ
เราตั้งเป้าเอาไว้ว่าภายในสิ้นปีนี้อะค่ะ เราจะเพิ่มทุนให้ได้ สี่ พันห้าร้อย ล้าน ขณะนี้เรามีทุนอยู่
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย อยู่แล้ว
เพิ่มอีก สามพัน
งั้นเราจะต้องเพิ่มทุนอีก สามพันถูกค่ะนั่นคือเป็นเป้าหมายที่เราจะทำให้เสร็จสิ้นภายในอีกไม่กี่เดือนนี้
อืม ครับ ครับ
นะคะ เป้าที่สองคือแน่นอนเราจะต้องอาศัยบุคลากร ดังนั้นเนี่ยขณะนี้เรามี
อืม
ไอ ซี หรือว่าผู้แนะนำการลงทุนอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ครับ
เราก็จะเพิ่มเท่าตัวคือ สามร้อย ให้ได้ภายในสิ้นปีนี้เลยนะคะ
อืม ครับ
และอันที่สามเนี่ยเรามีเป้าที่จะขยายสาขา
อืม
ซึ่งปัจจุบันมีสาขาอยู่ สิบสอง สาขา
ครับ
เราจะขยายให้ได้ สามสิบ สาขากับอีกหนึ่งสำนักงานใหญ่ค่ะ
อื้อฮือครับ
นะคะ เป้าที่เราวางไว้ภายในสิ้นปีนี้เราจะต้องติด top five ให้ได้
ครับ จะติด top five ให้ได้ภายในสิ้นปีนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วอีกสามปีข้างหน้าจะเป็นยังไงครับ
ส่วน สามปีข้างหน้าเรา position ตัวเองว่าจะต้องขึ้นที่หนึ่งให้ได้เลยนะคะ แล้วก็เราจะเอาบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เลยค่ะ
อืม นะครับ
แต่ถ้าเป้าระยะยาวของเราเนี่ย
ครับ
เราก็จะเป็นที่หนึ่งใน region นี้นะคะ
อืม
สำหรับทางด้านหลักทรัพย์ เพราะว่าเรามีบริษัทแม่ และบริษัทแม่นั้นหวังว่าเราจะเป็น hub ทางด้านการลงทุน
ครับ
โดยอาศัยผ่านเราเป็น window ค่ะ
ครับ อย่างหยวนต้าที่ไต้หวันเนี่ยเขาใหญ่ขนาดไหนครับคุณบุญพร
เขาใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของไต้หวันเลยค่ะ
อืม
และเขาเป็นอันดับหนึ่งมายาวนานเกือบยี่สิบปี เขามีธุรกิจธนาคาร เขามีธุรกิจประกันภัย
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเขาเองก็เป็นผู้นำทางด้านการเงินในไต้หวันทีเดียวค่ะ
ครับ ต้องบอกว่ามี backup ที่เข้มแข็งแข็งแรงมากๆเลย สำหรับหยวนต้าประเทศไทยนะครับ
ใช่ค่ะ ครับผม
เอาละครับ นี่คือแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวของคุณบุญพรในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าการเตรียมเพิ่มทุนจาก
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน เพิ่มอีก สามพัน จะขยับขึ้นมาเป็น สี่พันห้าร้อย ล้าน ภายในสิ้นปีนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มนะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่แนะนำการลงทุนจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่งเลย เป็น สามร้อย
ค่ะ
เป็นอย่างน้อยภายในสิ้นปีนี้นะครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็เตรียมขยับขยายสาขาทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด จากปัจจุบันมี สิบสอง สาขา ก็จะขยับเพิ่มเป็นไม่ต่ำกว่า สามสิบ สาขา รวมทั้งสำนักงานใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
นะครับ แล้วก็ปีนี้ครับ
ค่ะ
ภายในปีนี้ปี หกสิบ ตั้งเป้าจะขึ้นเป็น หนึ่งใน ท็อป ไฟว์ ให้ได้ แล้วก็สาม
ถูกค่ะใช่
ปีข้างหน้า หยวนต้าประเทศไทยตั้งเป้าจะเป็นอันดับหนึ่งของตลาดนะครับ ส่วนเป้าระยะยาวก็พร้อมที่จะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งด้านหลักทรัพย์ในแถบภูมิภาคนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห เป็นภารกิจที่ท้าทายไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ หนัก
คุณบุญพร
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ แต่บังเอิญเรามีบุคลากรที่มีความสามารถและอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มายาวนานนะคะ
อืม ถ้าอย่างนั้นคงต้องขยายให้ฟังแล้วครับว่าทีมงานนะครับของ
อืม
หยวนต้าประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นใครยังไงแข็งแกร่งขนาดไหนครับคุณบุญพร
ทีมงานของหยวนต้าณปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้บริหารระดับสูงสุดที่ ย้ายมาจากทางเมย์แบงค์นะคะ
ครับ
คือไม่ว่าจะเป็นคุณโคสิทธิ์บุญเรืองขาว
อืม
ซึ่งก็อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานานเป็นผู้บุกเบิกมาพร้อมกับดิฉันนะคะ
ครับ
ในขณะเดียวกันเราก็มีคุณชาญศักดิ์ ซึ่งคุณชาญศักดิ์นั้นเป็นคนดั้งเดิมของเกียรตินาคินเก่านะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความสามารถเช่นกัน
อืม ครับ
ซึ่งคุณชาญศักดิ์นั้นก็จะมาดูแลทางด้าน Product ตางๆนะคะพัฒนา
อื่ม ครับ
Product ต่างๆ เพื่อจะตอบสนองให้กับลูกค้าของเราค่ะ
อืม คุณชาญศักดิ์ธนเตชาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณชาญศักดิ์ธนเตชะค่ะ
จะเข้ามาเป็นประธานสายผลิตภัณฑ์หลักทรัพย์ที่หยวนต้าประเทศไทยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ประสบการณ์ยาวนานมากๆเลยสำหรับคุณชาญศักดิ์นะครับ
ทุกคน นั้นเราเชื่อว่าทีมงานของเรานั้นเป็นทีมงานที่ลงมาปุ๊บทำงานได้ทันที
ครับนะคุณโคสิทธิ์บุญเรืองขาวก็จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นประธานสายธุรกิจซื้อขายหลักทรัพย์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาดูแลงานด้านหลักทรัพย์และน่าจะมาช่วยสร้างนวัตกรรมใหม่ๆทางด้านออนไลน์แล้วก็ฟินเทคให้กับลูกค้าของหยวนต้าด้วยนะครับ
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อันขณะนี้เราก็มี Product ใหม่ๆที่จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าของเรา
ครับ
คือลูกค้าอาจจะถามว่าทำไมต้องหยวนต้า
อา
หยวนต้าแตกต่างจากคนอื่นตรงไหน
ๆครับ
นะคะ สิ่งที่จะตอบคือเหตุที่จะต้องเป็นหยวนต้าก็เพราะว่าหนึ่งชื่อเสียงของหยวนต้าและความมั่นคงทางด้านการเงินนั้น มันเป็นเรื่องสำคัญของนักลงทุนที่จะเอาเงินมาลงทุนในประเทศนั้นๆนะคะ
ครับ
อันที่สองเนี่ยเทคโนโลยี
อืม
ที่เรากำลังพัฒนาแล้วก็ลอนช์ให้กับลูกค้าใช้นั้น
ครับ
ก็มีสองตัวที่น่าสนใจมากนะคะ ก็คือ Sensify
อืม
Stock กับ Stock Rating นะคะ
ครับ
คุณยุทธนาอาจจะตื่นขึ้นมาอยากรู้ว่าวันนี้เขาพูดเรื่องอะไรกันในเรื่องของข่าวเกี่ยวกับธุรกิจตลาดทุนเนี่ย
อืม อา ครับ
คุณเข้าไปใน Sensify ของเราเนี่ย
อืม
มันง่ายมาก คือมันจะดึงข่าวที่มันเป็น
อืมๆ
Hot Issue
ครับ
ของทุกแหล่ง
อืม
เอามาประมวลอยู่ใน Sensify ของเรา และไอ้หุ้นที่เขาดึงข่าวมานั้นเนี่ย จะเรตติ้งให้ด้วยว่าหุ้นตัวนี้มันเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย
ครับ อืมอืมๆคือกรองข่าวย่อยข่าวให้เสร็จเลย
อัน แล้วก็วิเคราะห์ให้เสร็จด้วยว่ามันดีหรือมันไม่ดีแต่ที่สำคัญคือหุ้นตัวนั้นๆเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันมีคะแนนบอกเราด้วยไงคะว่าคุณกำลังถือหุ้นดีหรือหุ้นไม่ดี
อืม ครับ
นั่นเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ
อา
เพราะว่าเป้าหมายหรือนโยบายของหยวนต้านั้นเนี่ยเราไม่ต้องการให้นักลงทุนนั้นไปเทรดระยะสั้นซื้อๆขายขาย
ครับ
เพราะว่ามันจะทำให้นักลงทุนนั้นมีผลกำไรที่ไม่เสถียรภาพเดี๋ยววันนี้กำไรวันนี้ขาดทุนวันนี้คือและท้ายที่สุดอาจจะขาดทุนแล้วออกไปจากตลาด
อืมอืม
แล้วทำให้ไปบอกต่อว่าตลาดนั้นไม่น่าลงทุน
อืม
ก็เพราะว่าลูกค้าไม่เข้าใจเรื่องการลงทุน
ครับ
สิ่งที่เราอยากจะทำก็คือต่อไปเนี่ยพนักงานของเรานั้นจะต้องเป็นผู้ให้คำปรึกษา
อืม
ทางด้านการเงิน
ครับ
และการลงทุนโดยที่ไม่ใช่เพ่งไปที่การเทรดหุ้นอย่างเดียว
อืมอืมๆ
เราเรียกว่า Investment Planning นะคะ
ครับ ให้ความรู้ทางด้านการเงิน
ค่ะ
ให้ความรู้ด้านการวางแผนการเงินให้กับลูกค้าด้วย
ถูก ถูกค่ะ งั้นเราจึงอยากจะเห็นอุตสาหกรรมนี้เป็นอุตสาหกรรมการลงทุนไม่ใช่เล่นหุ้นสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับนะอยากเห็นนักลงทุนเป็นนักลงทุนที่มีคุณภาพ ลงทุนด้วยความรู้ความเข้าใจทั้งเรื่องการเงินและการวางแผนทางการเงิน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เน้นอยากจะให้มาซื้อๆขายๆกันบ่อยจนเกินไป่
ค่ะ มา trading ใช
นะฮะ
ถูกค่ะ
อยากเห็นลูกค้าประสบความสำเร็จในการลงทุนและก็อยู่กับหยวนต้าไปนานๆมากกว่านะครับ
เราอยากเห็นความมั่งคั่งที่ยั่งยืน
อ่าดีครับดีครับ
ค่ะ
นะครับทีนี้ครับในเรื่องของบทวิเคราะห์นะครับคือหลายๆโบรกก็แข่งกันเยอะมากเลยเรื่องคุณภาพของบทวิเคราะห์แล้วทางหยวนต้าเนี่ยเน้นเรื่องนี้แค่ไหนครับ
ค่ะ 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 คือเราให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยล่ะค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าฝ่ายวิเคราะห์ของเรานั้นเนี่ยยังไม่ใช่เป็นทีมที่สมบูรณ์นักแต่ภายในเดือนสองเดือนนี้นะคะ
อืม ครับ อืม
เราก็จะปรับโครงสร้างของฝ่ายวิเคราะห์โดยมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ
อืม
มาเป็น Head Research ของเรานะคะ
แสดงว่ากำลังจะมีการเสริมทัพกันอีกอย่างต่อเนื่องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือขณะนี้เราอาจจะมีแค่ สิบเอ็ด คน แต่เราวางแผนว่าภายในสิ้นปีนี้เราจะมีถึง
อืม
ยี่สิบ คนค่ะ
อืมนะ
ซึ่งจะครอบคลุมใน sector หลักๆอีกมากมาย แล้วก็ครอบคลุมตัวหุ้นเนี่ยอีกเยอะเลยค่ะ เท่าตัวค่ะ
ครับนะครับคุณบุญพรเล่าให้เราฟังว่าปัจจุบัน Market Share ของหยวนต้าอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหก และมีเป้าว่าจะเพิ่มให้ได้เป็น
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ภายในปีนี้เนี่ยพอจะคุยถึงแนวทางในการจะเพิ่ม Market Share ซะหน่อยได้ไหมครับว่าเอ๊ะจะทำอะไรได้บ้าง
แนวทางในการเพิ่ม Market Share เนี่ยแน่นอนเลย
ครับ
System จะต้องรองรับนะคะ
อืม
งั้นเราเองเราได้ทำ อาร์ แอนด์ ดี พัฒนาในเรื่องของระบบการเทรดออนไลน์
ครับ
แล้วก็การเทรดผ่าน ไอ ซี
อืม
ที่มีประสิทธิภาพ
ครับ
และมีความเป็นเสถียรภาพสูง
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะตอบโจทย์ลูกค้าให้สบายใจได้ว่าการซื้อขายของเรานั้นจะไม่สะดุด
อืม
แน่นอน
ครับ
นะคะอันที่สองเนี่ยเรามีฐานทุน สี่พันห้าร้อย ล้าน แปลว่าเราสามารถปล่อยมาจิ้น
อืม อืมอือๆๆๆอื้อฮือ
ได้ถึงห้าเท่าคือ สองหมื่น กว่าล้าน
อืม
อันการปล่อยมาจิ้นได้ขนาดนั้นเนี่ยก็แปลว่าเราก็จะต้องมีลูกค้าที่มากู้สินเชื่อกับเราเพื่อลงทุนทั้งรายใหญ่รายกลาง
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็จะทำให้เราขยาย Market Share ได้เยอะค่ะ
ครับตอนนี้บัญชีลูกค้าปัจจุบันของหยวนต้าสักเท่าไหร่และตั้งเป้าสิ้นปีเนี่ยจะโตแค่ไหนครับ
นะคะ บัญชี ตอนนี้เนี่ยลูกค้าของเรามีอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ราย
ครับ
รายนะคะ ไม่ใช่บัญชี สามหมื่นห้าพัน ราย
ครับ
เราก็ตั้งเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจ็ดหมื่น
อืม
รายนะคะ
อืมครับ
ให้ได้ภายในสิ้นปีนี้
ตั้งเป้าเพิ่มเป็นเท่าตัวเลยจาก
ค่ะ
สามหมื่นห้าพัน รายขึ้นเป็น เจ็ดหมื่น รายภายในสิ้นปีนี้นะครับ
ถูกค่ะ แล้วตอนนี้เรามี วงเงินที่ปล่อย margin ไปแล้วเนี่ยนะคะเดิมเนี่ยเขาปล่อยไปแค่
อืม
สี่ร้อย กว่าล้าน แต่ขณะนี้เราปล่อยไปประมาณเกือบ
ครับ
สองพัน ล้าน
อืม
เรามีเป้าที่จะปล่อย margin ถึงสิ้นปีนี้ประมาณ แปดพัน ล้าน
ยังปล่อยได้เยอะเลยนะครับสำหรับหยวนต้านะครับนะ
อีกเยอะค่ะใช่ค่ะ อีกเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะมาเสริมทำให้
ครับ
Market Share เราสามารถไปถึง สามเปอร์เซ็นต์ ได้
ครับ เอาละครับ คุยมาถึงตรงนี้แล้วอยากให้คุณบุญพรช่วยสรุปหน่อยว่าอะไรคือจุดเด่นและจุดแข็งสำคัญของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย ถ้าเทียบกับเพื่อนๆในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน ขอไม่เยอะ ขอไม่เกินสักสามข้อครับ
ค่ะ อันแรกเลยนะคะ จุดเด่นก็คือทีมงานผู้บริหาร
อืม
เราเป็นผู้บริหารที่นำองค์กรไปสู่ความเป็นที่หนึ่งมายาวนาน สิบห้า ปี
ครับ
ซึ่งวันนี้เราเปลี่ยนมาอยู่บริษัทหยวนต้าแล้วเราก็จะนำความรู้ความสามารถที่เราประสบความสำเร็จตรงนั้นมาใช้ที่นี่
อืม ครับ
นะคะ อันที่สองก็คือเรามีแม่ที่แข็งแกร่ง และมีเงินทุนที่ใหญ่มากพร้อมที่จะอัดฉีดลงมาให้กับเราในการขยายธุรกิจ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้ว่าเป็นบริษัทที่มั่นคงนะคะ
ครับ ครับ
อันถัดไปก็คือระบบ ขณะนี้เนี่ยเราได้ลงทุนระบบ
อืม
system ไป สองร้อย กว่าล้านแล้ว
อื้อฮือ
นะคะ เพื่อที่จะรองรับธุรกิจที่จะขยายต่อไปในภายภาคหน้าและรองรับ ฟินเทค ซึ่งตอนนี้มันก็เข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมนี้เกือบจะทั้งหมดแล้ว
อืม ครับ
นั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราทำการบ้านมาอย่างดีเพื่อจะตอบโจทย์นักลงทุนว่าต้องการที่จะใช้ระบบแบบไหน เรากล้าพูดเลยว่าก้าวมาที่เดียวเนี่ย
อืม ครับ
สามารถที่จะบริการลูกค้าได้ทุกท่านด้วยทุกระบบที่เรามีค่ะ
ครับ ครับ
อันถัดไปก็คือ Research ค่ะ
ครับ อ่า เรื่อง รีเสิร์ช
เราเชื่อว่า Research ของเรานั้นต่อไปจะเป็น Research ที่มีคนสนใจมาก
ครับ
เพราะว่าเราก็จะเริ่มเจาะหุ้นที่เป็นบริษัทขนาดกลาง
ครับ
ซึ่งคนทั่วไปก็จะไม่ค่อยได้ทำกัน
ใช่ ใช่
ส่วนใหญ่จะไปทำขนาดใหญ่กันเกือบทั้งหมด
ครับ
ดังนั้นเมื่อจะหาข้อมูลที่จะลงขนาดกลางเนี่ยก็หายาก
ครับ
นั้นเราก็จะเตรียมพลิกหน้าตาของ Research ให้ตอบโจทย์กับผู้บริโภคมากขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่คืออย่างน้อยจุดแข็งนะครับ สามสี่ ข้อของทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความเชี่ยวชาญของทีมงาน เรื่องของฐานทุนนะครับ ที่จะมีเม็ดเงินทุนกว่า
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย ล้านในปีนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการวางระบบ
ค่ะ
รวมทั้งเรื่องความเข้มแข็งของบทวิเคราะห์ในโอกาสต่อไปด้วยนะครับเอาละครับ
ถูกค่ะ
ในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย
ค่ะ
มีอะไรจะฝากไปยังผู้ลงทุนบ้านเรา เชิญครับ
ค่ะ ดิฉันก็อยากจะฝากนักลงทุนทุกๆท่านนะคะ ได้ให้โอกาสกับบริษัทหยวนต้าประเทศไทยของเรานี้ เราพร้อมที่จะเป็นคู่คิดในด้านการลงทุนให้กับทุกๆท่าน โดยมีเป้าหมายว่าจะสร้างผลตอบแทนให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะคะ
อืม
เมื่อคิดถึงการลงทุนก็ ขอให้คิดถึงหยวนต้าค่ะ
ครับ
นะคะ
เอาละครับขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับบ้านใหม่แล้วก็ขอให้ทำได้ทะลุเป้าทุกจุดมุ่งหมายนะครับทุกเป้าหมายที่ได้วางไว้ให้สำเร็จลุล่วงทุกประการนะครับคุณบุญพรครับ
ค่ะ ครับ ค่ะกราบขอบพระคุณคุณยุทธนาและทุกๆท่านมากเลยค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณบุญพร บริบูรณ์ส่งศิลป์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหยวนต้าประเทศไทยนะครับมาคุยถึงเป้าหมายธุรกิจและการขยายฐานลูกค้ารวมทั้งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับบรรดาผู้ลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แห่งนี้นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราส่วนพรุ่งนี้ผมยุทธนาจะกลับมาใหม่วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดเช่ารถโทรเลยนะหนึ่งหกสี่เจ็ด